ส่วนเรื่องของสินค้าเกษตรค่ะยังคงต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเผชิญกับเรื่องของราคาตกต่ำอย่างมากโดยเฉพาะสินค้าอย่างพารารวมไปถึงข้าวนะคะล่าสุดค่ะมีการปรับโครงสร้างภาคการเกษตรนะคะแน่นอนค่ะจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องจับตามองเพราะว่าจะมีการปรับโครงสร้างทั้งระบบตั้งแต่ที่ดินสินค้าพืชสัตว์ประมงรวมไปถึงการวิจัยค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะคุณโอฬารพิทักษ์บอกว่าจะเริ่มจากการปรับโครงสร้างการผลิตสองพืชหลักสำคัญก่อนนะคะนั่นก็คือข้าวรวมไปถึงยางพาราเพื่อใช้เป็นต้นแบบการปรับโครงสร้างพืชชนิดอื่นปัจจุบันนะคะข้าวนั้นถือว่าเกินความต้องการของตลาดค่ะขณะที่มีชาวนากว่า
ครับ
สามล้านห้าแสนคนซึ่งยังมีฐานะยากจนเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นจึงต้องพึ่งพาภาครัฐทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันลดลงดังนั้นการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันจะต้องลดพื้นที่การปลูกข้าวนาปรังหรือข้าวขาวปีละ สองล้านไร่ผลผลิตข้าวลดลงอย่างน้อย แปดแสนเก้าหมื่น ตันข้าวเปลือกเป็นเวลา สาม ปีนะคะโดยรัฐนั้นจะสนับสนุนปัจจัยการผลิตนำไปปลูกพืชหมุนเวียนแทนข้าวนาปรังไร่ละ หนึ่งพัน บาทรายละไม่เกิน สิบห้า ไร่ให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำผ่านทางธกสอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยชาวนานั้นจะจ่าย สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รัฐบาลจะสมทบ สามเปอร์เซ็นต์ ในวงเงินรวมกันไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อรายระยะเวลากู้ หก เดือนรายละไม่เกิน สิบห้า ไร่ไร่ละ สามพัน บาทนะคะส่วนงบประมาณในการปรับโครงสร้างข้าวในวงเงินรวม ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปด ล้านบาทจะเป็นงบกลางราวๆ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทและเป็นเงินกู้ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทในโครงการนี้นะคะจะมีการดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในพื้นที่ หกสิบเอ็ด จังหวัดซึ่งผ่านความเห็นชอบจากทางคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะนั่นหมายถึงว่าจะสามารถดำเนินการได้ในปีเพาะปลูกข้าวนาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยสิบเก้า หรือราวๆเดือนพฤษภาคมปีนี้ค่ะ